สวัสดีครับผม สวัสดีวันนี้อยู่กับร้านพี่มณีอิเล็กทรอนิกส์นะครับผมวันนี้มี สินค้ามานำเสนอครับ เล็กๆน้อยๆครับผมขอเป็นคลิปสั้นนะครับผม ทางร้านไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมมี ขอท่านที่สะดวกโอนรับเองนะครับผม นะครับ โอนมาเราส่งของให้แน่นอนนะครับผมวันนี้มาดูสินค้าตัวแรกนะครับผม ตัวนี้เป็นไมลอยโปรยูโรเทคนะครับผม ไมลอยโปรยูโรเทคครับ1,000 บาทนะครับผม
ผมไม่ว่างเด้อ
วันนี้พี่มณีไม่ว่างครับผมนี่
ผมไม่ว่าง
นะครับ
สวัสดีครับทุกท่าน
ครับสวัสดีครับผม
เนาะก็ผมวันนี้ผมไม่ว่างจริงพี่เป้ถ่ายไปคนเดียวแล้วกันเนาะ
ครับผม
ก็ฝากรบกวนพี่เป้ถ่ายเสร็จก็ส่งให้ผมผมจะลงในช่อง
นี่ครับเจ้าของร้านนะครับผมนี่
สวัสดีครับ
เจ้าของร้านนะครับเจอหน้าแล้วนะครับผม
สวัสดี ครับผม
<laughs> วันนี้ผมเป้นะครับเดี๋ยวจะมาถ่ายคนเดียวกับ พี่ๆนะครับพี่เหลิมด้วยวันนี้มี ลูกพี่เป๊กด้วยครับผมวันนี้มีสมุน หลายคนนะครับผมรอนรอก็มีครับผม มาดูครับผมไมลอยโปรยูโรเทคครับผมตัวนี้ใช้งานปกตินะครับผมตัวนี้ใช้งาน ประมาณ15 เมตรถึง20 เมตรได้สบายนะครับผมตัวนี้ 1,000 บาทนะครับผมยังไม่รวมส่งนะครับผม แล้วก็มาที่ ปลั๊กไฟครับตัวนี้เป็นมี delay นะครับผมโปรยูโรเทคนะครับผมใช้งานปกตินะครับตัวนี้วัดโวลต์ขึ้นปกติแล้วนะครับผมตัวนี้ 1,100 บาทนะครับผม แล้วก็มาที่ปลั๊ก NPE ครับผมปลั๊ก NPE ตัวนี้ก็เป็น delay เหมือนกันนะครับเนาะ ตัวนี้ delay ท็อปเต็ปท็อปเต็ปนะครับผม ตัวนี้ 1,300 บาทนะครับผมนี่นะครับผม มาดูสินค้าตัวต่อไปครับผมตัวนี้มาที่ mix ครับผม mix ยามาฮ่าครับผม mix ยามาฮ่าตัวนี้4ช่องใหม่นะครับผม4ช่องใหม่นะครับนี่4ช่องใหม่จะเปิดเพลงก็ได้อะไรก็ได้นะครับผมมีเอฟเฟกต์นะครับผม ตัวนี้มีเอฟเฟกต์มีบลูทูธนะครับผม 1,900 บาทนะครับผมยังไม่รวมส่งนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นให้พี่มณีขึ้นเบอร์โทรนะไว้ให้นะครับผม นะครับผม 1,900 บาทนะครับ มาที่อะไรนี่ Entech Audio D306 ครับผม ตัวนี้ไฟสีเขียวเนาะใช้งานปกติ test แล้ว ตัวนี้ 5,600 บาทนะครับยังไม่รวมส่งนะครับผม เรา พี่ลูกพี่ออกก่อนได้ลูกพี่เต็ดดะตนะ <laughs> ที่มาที่สายปลั๊กครับผม สายปลั๊กตัวนี้นะครับมี3เมตร3เมตร3เมตร ตัวนี้กี่เมตรเนาะ อ๋อตัวนี้ประมาณ6เมตรแหละครับ6เมตรมี3ขด3เมตรมี3ขดนะครับผม ตัวนี้ขายรวมนะครับผม ขายรวม900 บาทนะครับยังไม่รวมส่งนะครับผม แล้วก็มาที่ สายไฟเต็นท์นะครับผม สายไฟเต็นท์ตัวนี้2คูณ 1.5 80 เมตรนะครับผม มีปลั๊กให้นะครับแบบนี้8ตัวครับ80 เมตร ปลั๊กห่างกันอยู่ประมาณ 10 เมตรตัวหนึ่ง10 เมตรตัวหนึ่งนะครับผม ตัวนี้ขาย 600 บาทรวมส่งครับผมนี่ครับผม 600 บาทรวมส่งครับผม แล้วก็มาที่สายสัญญาณนะครับผม สายสัญญาณตัวนี้เป็นสาย อะไรนี่หัวเป็นลิตรนะครับผมหัวเป็นลิตร XLR นะครับ8เส้นนะครับ800 บาทนะครับผมนี่800 บาทท่านใดเอาก็แคปหน้าจอมานะครับเดี๋ยวจะส่งให้กับพี่มณีนะครับผม แล้วก็มาที่สายไม้ สายไม้ตัวนี้นะครับผมเป็นสายโมโนเนาะ สายโมโน มี2ขดนะขดนี้ 26 เมตรเนาะ ขดนี้26 เมตรขดนี้10 เมตรขายรวมแล้วครับผม2ขดนี้400รวมส่งนะครับผม400รวมส่งนะครับผมนี่ เอาทักมาแคปหน้าจอมาด้วยนะครับท่านที่จะเอา แล้วก็มาที่สาย multi-core นะครับผม multi-core ตัวนี้3คอเนาะ3คอ27 เมตรนะครับผม นี่จะเป็นแบบนี้เลยครับหุ้มยางมาอย่างดีนะครับผม400 บาทครับผม400 บาทนะครับผมนี่เป็นหัว XLR แบบนี้เลยครับผม นี่ตัวเมียนี่ตัวผู้นะครับผม นี่ตัวผู้นะครับ นี่ครับผม400 บาทนะครับผม อันนี้สายไม้ สายไม้มี3ขดนะครับผม11 เมตร14 เมตร10 เมตรนะครับผม กองนี้เลยนะครับผมกองนี้700รวมส่งครับผมนี่ นะครับผม ท่านใดเอามาครับท่านใดเอานะครับผม เดี๋ยว add ไลน์กับพี่มณีเลยไว้เลยนะครับผม แล้วก็มาที่สายลำโพงครับผม สายลำโพง อะไรนี่2คูณ40 เมตรกับ2คูณ2คูณ50 เมตรนะครับผม ตัวนี้ขายรวมนะครับผม ขายรวม300นะครับผม300 บาทนะครับตัวไหนที่ผมบอกว่ารวมส่งก็คือรวมส่งไปเลยให้เลยนะครับผม นี่ก็มาที่อันนี้อะไรนี่สายไฟสายลำโพง พร้อมหัว Speakon ครับผมนี่2คูณ 1.5 13 เมตรกับ2คูณ 2.5 13 เมตรกล้องนี้ครับ400ครับนี่400 บาทนะครับผม กล่องนี้400 บาทนะครับผมอ่ะแคปไว้เลยนะครับผม อ่ะมาที่ลัง ตัวนี้ลังใส่ของนะครับนี่300 บาทนะครับผมนี่จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผม นี่เป็นแบบนี้เลย นะฮะ จะใส่อะไรก็ได้ครับแล้วแต่ท่านเลยเดี๋ยวผมจะวัดให้ครับผมเดี๋ยววัดให้ดูนะครับผม ท่านที่อยากรู้ว่าขนาดมันเท่าไหร่นะครับผม ตัวนี้ลึก32ครับผม32นะครับผม กว้างอยู่ที่63 64ครับผม64เนี่ยครับผม อันนี้แร็กมีฝาปิดเนาะครับนี่แร็กมีฝาปิดครับผม300 บาทครับผม ถ้าเอาก็ทักมาครับผมแล้วก็มีลังใส่ของเหมือนกันครับตัวนี้ของ AS นี่ Audio ครับอะไร500 บาท เนี่ยครับผมเป็นลังไม้เนาะ เป็นลังไม้ใส่ของนะครับใส่สายไฟใส่อะไรก็ได้ครับผมนี่ เดี๋ยวผมจะวัดให้ดูครับผมตัวนี้ ลึกกว้าง 53ลึก36ครับผมนี่ แล้วก็ ความลึกต่อไปตรงนี้ครับผมอะไรนี่28นะครับยังไม่รวมฝานะครับวัดยังไม่รวมฝา ไว้ใส่ของได้นะครับผมตัวนี้500 บาทครับผม นี่ครับผมจะเป็นหลักแบบนี้ครับ มีที่ล็อกด้วยนะครับผม นี่ครับผมล็อกได้นะครับผม เจือนี่ครับผม ล็อกได้ครับนี่ นะครับ ถ้าได้เอาก็เดี๋ยวผมจะฝากเบอร์โทรไว้ให้ที่ในหน้าคลิปนะครับผม สินค้ามีประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ไปที่ไมค์ลอยครับผม ไมค์ลอยของชัวร์ครับผมชัวร์ 24D นี่ใหม่ๆเลยครับโอ้แต่เอามาขายมือสอง ตัวนี้ครับผมใช้งานปกติ test แล้วนะครับผม test ได้ประมาณเท่าไหร่นี่ตัวนี้ 5-60 เมตร70 เมตรสบายเลยนะครับผมชัวร์ 24D นะครับตัวนี้เป็นคลื่นใหม่เนาะ ไม่ใช่เสาแบนนะครับเสากลมนี่เขาเสากลมนะครับ เสียงผม test แล้วเสียงดีมากครับ ท่านใดเอาก็ทักมาครับผมนี่ 1,900 บาทยังไม่รวมส่งครับผม นะครับ ไปเร็วๆกันนะครับผมมีดอก10 นิ้วครับผม ดอก10 นิ้ว ดอก10 นิ้วนะครับผม มีอยู่หลายดอกนะมีอยู่ประมาณ30 ดอกแต่ผมเอามาลงคลิปแค่4 ดอกให้ดูให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับผม เดิมๆนะครับผมนี่ เดิมมากครับผม10 นิ้วตัวนี้ของ Audio Device นะครับโครงโหล่นะครับนี่โครงโหล่ ดอกละ700 บาทนะครับผมเนี่ยนะครับถ้าได้เอานี่บอกได้ดูอีกครับผมนี่ นะครับนี่ นะครับผมตัวนี้ดอก Modify 12 นิ้วครับผมเดิมๆเหมือนกันนะครับผมนี่เดิมนะ นี่ให้ดูชัดๆเลยครับไม่มีรอยติดกาวมานะครับผมเดิมเนาะตัวนี้ได้คู่ละ 1,400 บาทนะครับผมนี่ นะให้ดูดอกอีกดอกหนึ่งครับผมสวยไหมเดิมๆครับผมนะ <laughs> ท่านใดเอาก็ทักมานะครับผม อันนี้750ดอกละ 1,100 บาทนะครับยังไม่รวมส่งนะครับผม แหลม อันนี้ TS 888นะครับดอกละ350ครับผมตัวนี้มันมาคละกันมีอบอ้อมด้วยนะครับ มีอะไรนี่อ่านไม่ออกอ่านเอาเองนะครับนี่ ตัวนี้ดอกละ350 บาทนะครับผมยังไม่รวมส่งนะครับผม มาที่18 นิ้วครับผมตัวนี้คืออะไรเอ่ย ตัวนี้ โอ้18 นิ้วน่าจะเป็นของ Challenger นะครับผม Challenger ตัวนี้โอ้650ครับผม650นี่ ลูกพี่บอกว่าอะไรนะดอกละ 1,400 บาทครับผมนี่ครับผมเฮ้ ก็ยังสวยอยู่นะครับผมนี่3 ดอกครับมีอยู่3 ดอกนะครับดูนี่ นี่นะครับผม มันตัวนี้โลโก้หายนะครับผม ตามสภาพครับผม นี่ อ่ะดอกละ 1,400 บาทนะครับผม นี่ครับผมให้ดูนะครับ นี่ ดอก Challenger นะครับผม 650 นะครับผม อ่ะท่านใดเอาก็ทักมานะครับผม สินค้ามีอยู่ประมาณนี้ ขอคลิปสั้นๆนะครับ วันนี้ร้านมณีอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผม ขอท่านที่สะดวกโอนหรือรับเองนะครับผมนะเบอร์โทรครับผม 0867305421 ครับผมอ่ะวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะฝากไว้คลิปอีกหนึ่งคลิปนะครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีครับ